พี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ยสองโตเลยนี่ติดกันนี่นี่นี่น่อยู่รุมแน่นี่โอ้คลองพุ้นมีแต่ไข่เนาะปลาติดทีนเนาะมีไข่มัดนี่นี่ใช่แหละนี่พี่น้องนี่ยนี่โอ้คักขักขักขักมัดแล้วบ่มองจ้ะมัดโอ้ปลาดิปลาดุกปลาดุกจับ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 ดิจับดิจับดิดิเอาจมันเชียนั่นน่ะ โอ oh, ้ยไก่อนโอ้ยน uh, um, uh, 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 ี่หนอฟุซีหนออ่ามองคนละดางเนาอมอตกตากับร้านเนาะอ่าแนะนำก่อนเจ้าซื้อยังมัวในหน่อยฮะซื้อเบ็ดสวัสดีกอนตีสวัสดีฟุตซีลานซื้อเบ็ดยังไงเหรสบายดีกอนตีสวัสดีฟุตซีลานซื้อเบ็ดเออร้านซื้อเบ็ดมี่ตกตาเนาะบอแนะนำก็ได้เนาะมอนี่เนาะมาจะไปใส่แถวพุ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่เด็กหน่อยสองสองคนนั่นก็กำลัง ใส่หมองอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาเขาก็ไปรุนน้ำกันเลยเขาก็ไปใส่คือกันเนาะพี่น้องเนาะไปบัดนี่ไปเลยไปเลยไปเลยนี่โอ้ภาพธรรมชาติพี่น้องเลยภาพธรรมชาสตร์สวยงวยสวยสดงดงามเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะภาพธรรมชาติเนาะพี่น้องเลยนี่โอ้ในยามแรกนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่โมงห้าสิบสามคือห้าโมงยังเนาะพี่น้องเนาะห้าโมงยังเจ็ดเนาะนี่ภาพภาพธรรมชาติพี่น้องเลยนี่ เอออ่ะใส่หมองเนาะพี่น้องเนาะกะอันนี้คือห้วยเซลละน้องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังที่บ่ฮู้จักเนาะว่าเคยได้ยินแต่ในเพลงเซลน้องเซลน้องเนาะเพลงสาวเซลน้องอ่ะเนาะกะอันนี้แหละนํามันพี่น้องเอ้ยเซมันอ่ะนี่มาพ่อเด็ก2คนนี่อีกพี่น้องเอ้ยนี่อ่ะแนะนํานชื่อยังเจ้าสดีเออเอาชื่ออนชื่ออนเออชื่อทาอนเนาะอ้าวแล้วมอนีเด้อ จะไม่ดีสันเสือจุนเออสันเสือไอจุนน้ำชาไทยเนาะลูกโซจีนพี่น้องเอ้ยนี่เนาะคนโลโลเนาะใหญ่มาโลเด้พี่น้องอ่ะทำมาเบิ่งน้ำกันใช้ใช้มองเจ้าเบิ่งโอ้มองมองนี่เนาะทำมาลุ้นเนาะมืออื่นพยสยามไล่ไล่เนาะไปเลยไปเลยไปเลยนี่พี่น้องเอ้ยมองซื้อร้อน น้อยๆพี่น้องเอ้ยโอ้แบบอูจจักการทรรมาหากินแล้วเนาะนี no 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 ่เนาะน้อยๆนี่อูจจักใส่มองเลยพี่น้องนี่เออ้าโอ้เอามาตกตาใส่แล้วพี่น้องเอ้ยฝันใส่อยู่นี่เนาะมาตกตาเนาะมาตกตาใส่แล้วว่ารหรอคือตัวส่งวะนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ซื้อเท้าร้อนเนาะเพิ่นกำลังใส่มองพี่น้องอ่าทำมาลุ้นมืออื่นว่าสิได้จับตัวเนาะของเพิ่นเนาะ อาอมีอะไรได้มองนี่ยคองไผ่นี่นี่ได้พี่นอ้องตัวกระจายใส่แล้วนี่นี่มองที่น้องพี่นอ้นองเนาะที่ขนาดเลยนี่พี่น้องเลยนีย่นี่หมอรอนเนาะใส่แล้วนี่ตัวกราลาจรล,าล่วละตัวเล่นตีละอันนี่ยเนี่ยมอไรบเติงว่าเทอรันบ่ นี่นี่ท้าร้อนเนาะกำลังใส่ใส่มองพี่น้องเลยอาโมาบิ่งคนอื่นโตเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งคนอื่นอีกอันนี้ท้าวตกตาเนาะเออในการใส่มองของเพิ่นพี่น้องนี่ไปเต่งบน,นนั้นเนาะเอาคนหินเต่งหลือกาไล่ไล่ไล่มาบันนี้พี่น้องเลยนี่นี่เป็นสางมากสิได้จักโตได้มาอื่นเลยส่วนไล่กันอันนั้นมักจะมีปลาดัานน้องพี่น,อน้องเนาะปลาดุกเนาะมักจะมีปลาดุก

<laughs> thao oh, là rồi, thay nào rồi, ô, một sư chun xây Johann là, phải phải năm Moron này nó, Mor Thao Lon này, ờ. phần xây tên nó หมอร้อนเนาะใส่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่อ่าให้ FC เบิ่งแน่นั่นได้วิธีใส่เอาก้อนหินเต็งเนาะพี่น้องเนาะเอาก้อนหินเตงกอนนี่ส่วนทางุ่มุเนาะพี่น้องเนาะน้องเนาะนี่อหนเตงเนาะพี่น้องเนาะเวลาปามันอันนั้นมันก็ถึกพี่น้อง นี่สองคนนี่นีเอฟซีเนาะอันนี้บุหัวภาษาลาวภาษาไทยเขาเอื้อนนี่ช่างเนาะอันนี้กาฮาป่าคือกั้นนะตัวนี้ไหนพี่น้องเลยนี่นี่ภาษาบาลิเตียนว่ากลักเนาะพี่น้องเนาะเออแต่บุหัวภาษาลาวเขาเอื้อนนี่ช่างเนาะนี่นี่พี่น้องนี่เนาะเวลา ปลามันลงเนาะพี่น้องเนาะเวลาปลามันลงแต่นี่เนาะปลามันก็สีลงไปหาจุดมองนั่นมันมีไส้เนาะมองนั่นเนาะนี่มอจุนนี่พี่น้องเวลาปลามันถืกเนาะพี่น้องเนาะเวลาปลามันลงเนาะมันก็สีข้างอยู่นี้นี่มันก็สีข้าอยู่นี่พี่น้องเลยนี่นี่เนาะนี่พี่น้องนี่นี่เนาะ มักสิไปฆ่าอยู่นี้นี่แมเหี้ยเนาะพี่น้องเนาะข้าวซานนี่เนาะข้าวซานนําแมเหียพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่พี่น้องอนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ฮอดยามตนเช้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะยามตนเช้าตูเลยพี่น้องพาน้องๆเข้ามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งมองของตัวเองใส่มือวานนี่ว่าเออสิได้หลาย่ใดอ้าไปบัดนี้ ไปบึงเลยนี่ต่างคนต่างกันดีใจเนาะว่าใครสิได้ไลยกว่ากันเนาะเอาไว้ได้ดูปัญหาเดี๋ยวข้อทายรู่อดหน่อยมาเามาเบิึงของโมน้อยๆเนาะโมลอนเนาะแน่แน่ดูล่อดหน่อยเอา Eh, mabung khong mô lôn cono, nó. Oi, si nó lát xì đại mô thôi đấy mô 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 yên Bà mẹ, chút này Nè, nè, này, áo mô này, Nhúc này. À. อะไรออลวจักจดเลตายแล้วบ่โอ้งเงี้พี่น้องนี้ยปลาดุกพี่น้องเ้ยโอ้ของมอนี่ยนมอไ้หนอยเนี่ยอ้าวเน่กูเลรอใช่ได้จักจักตูบบ่โอ้จับไปเอฟเบื้งเลยยังเป็นๆเลยพี่น้องเ้ยเนี้โอ้คาคาคาคอาเยอะเลยปุ่นกเปียเลยโอ้หนาวเอาไปกีลปุ่กเปียต้มเป็นหม โอ้ได้ปลาอีกยังแน่นี่ยนี่บิ็งกบล็อปลาหน่อยนี่นี่พี่น้องนี่เอาไปเออีนาเนเอฟซีนี่นี่พี่น้องนี่เห็นบอลนี่นี่ใส่ตัวหนึ่งวะนี่สองตัวเลยพี่น้องไงนี่นี่เอ้านี่และปุูกระเบียงเลยนะบอกกลาอะไรล่ะเดดตุกข้อแล้วจะจืงเพี้ยนยังไเดี๋ยวเราไปโดดตุกข้อโอ้ของมอเนี่ยบล็อกของไฟโต้บอลนี่จะมาดูใหม่จุน แน่นูมยเกาล้เอ้อยนักมากแน่เลยม่มดูนารักลูกอะนี่เป็นบ่งของโมจุนโตเนาะโมโมว่าภาษาไทยนี่สบายดีสันซือจุนนี่ของคนโอ้มีปลาคือกันจะกตองจะ Tôi điệu với mọi rồi ơi. Tôi mò hai FC vâng này. Sài pa nê pa vừa Nê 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 nó. À. A Tôi con to quay nữa. Xe con mò đi. Con Nè. Ồ, Xe mạnh rồi. Ủa, Ồ hà, Bren an của... nào nắng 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 mày nắng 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 tôi nắng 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 อมโมเบ็ดโอ้ยเซ้ยเหรอโอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ปลาดุกได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ยมันมันสิขึ้นขึ้นซีเมนมันขึ้นแต่นี่ยน้องมันอักน้องตัวนี้น้องน้องนมันหวังน้องนี่นี่ปลานี่พ่อพี่น้องนี่นี่โอ้คักขักขักขักได้ปลาติดหินในตัวหนึ่งน้อง ไได้แต่ปลาตัวนี้พี่น้องเอ้ยคือชิมนลายขนาดปลาตัวนี้นะเๆต่เอาห้าตเปนตุกตาใส่ขงเาโอ้ได้แล้วพี่น้องเอ้ยตเจดูหมนี่าเป็นจานนูกของไฟตกตาบ่เอ้แล้วเนี่ยดูบอต อ่ะเป็นแบบแบบวะแต่ละดุด uh, uh, uh ีเลยเออเออเอ้าเนี่ยเลยเอ้มาเบิ่งมองของมอนี่โอ้โอ้โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาจับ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 ดิดิจับดีจับดิดิเอาจนมันเชียนั่นนะโอ้ยโอ้เมกันโอ้ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเลย đi xa này, phai này, bố này, bông này nào, bông à, ô, đại có đục cái này phải này, này. Nào. À, à. Oh, không rồi, xong tô mà này, đại con mò nằm có đục tô nưng, nó còn đẩy nó, còn hào xong tô, phải, có đi, đi, ô, ôi là ôn, ôi, ôi bên kia vô chưa nào, ôi để thay rồi Ô đại sông tô rồi nhỉ, cái nông này này Nì Phát tiết hiền nó, nì Na là tay cả Ốc lại nhờ một lần Nì Sông tô là, phí đồng, này, phía nông nó phát tiết này Na yếu, na yếu Nì Hèn bò phía nông, nì Mất rồi bà Mất rồi không À, cái bưng còn, còn mong mò thì Xài lại, tông nè nông nó, phí đồng, nó. ได้ปลาแล้วอ <c ười> ้ะจุดบี่กลเราเบีดจ้าปลาหนังไมเนล่าใครวยเนี่เของหมอนก็บปลาดุกโตบักใหญ่น้องพี่น้องเนาะเส่โอ้นี่มองกน น oh, oh. ี่อ okay, ู้สองโตนี like. ye, ่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นี่สองโตเลยนี่ติดกันนี่นี่นี่น่อยู่รุมแน่นี่โอ้ขหคลองคนได้หลายได้หลายพี่น้องได้หลายนี่เอาให้บีซีบ้างนะนี่ป่าพี่น้องเลยนี่มีแต่ไข่พน้อปลาติดทีนิน่อมีไข่มัดนี่นี่ใช่เลยนี่พี่น้องนี่นี่อ้คัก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  มดแล้วบะมองจ๊าะเอ่อมดเนาะไปเมื่อมดแล้วพี่น้องเอ๋ยบัดนี่โอ้โนยามเ้าเนาะพี่น้องเนาะยามเ้าเสาพี่น้องเอ๋ยนี่เอาเบื้องควาบรรยากาศนี่พี่น้องเบื้องไอ้น้ำมันขึ้นเนาะนี่เป็นตาสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะคือบางคนแบบบ่เคยได้อยู่แบบภาตธรรมชาติแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเงวเง้ติดตามไปนํำกั้นพี่น้องเลยเพราะว่าไปเทียนกันยังมีแบบแาบธรรมศาสตร์แบบอื่นอีกนาะหลากหลายแต่ในการทรรมาหากินพี่น้องอันนี้ในการแบบใส่โม้อพี่น้องเลยแต่มีโอกาสนะสีเฮ็ดใส่กีบใส่กับหานูยิงนกอีสั่งน้องพี่น้องน้องบ่อดบ่อยากในการทรรมาหากินพี่น้องเลยกับภา ผากติดตามผากเบิ่งผากดูไปยาวๆพี่น้องนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลากหลายดอกเนาะก็บาักติดตามต่อไปฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเนาะที่คนที่ยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาดูเนาะก็ให้เพิ่นได้อันนั้นแหเพิ่นได้รับส้มแนเออ ผ่อนคลายผ่อนคลายความตึงเครียดพี่น้องจากภาพธรรมชาติที่สวยสดงดงามแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เมืองตะอ้ยบ้านบาสีเทียนเองพี่น้องบ่แม่นบ้านอื่นหวันไกลดอกเนาะนี่นี่มาน้อยนี่ก็ยังไปหาหม่องคือกันเนาะนี่พี่น้องภาพธรรมชาติที่งามที่สุดเนาะพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งผลงานของน้องๆก่อนสิได้หลายเท่าใด à thọc đây nè ô nè vi đây có một bẹt tô nâng, nó có một tục tả tô nừng này ta xây xây cụ rồi bộ tay đó bộ đồn này bên nâu nó bao chắc và đục này và tên hiên nó vi nó tôi này nó ใส่ผลงานของมาจุนเลยนี่ของเพิ่นนี่พี่ดลองเลยปลานี่นี่ปลาติดหินนโอ้ไข่มันออกเลยนี่ไข่มันลุดจากก้นนี่นี่หน้าตัวหน้าดูไหมเอ้านี่ไม้เอฟซีเบิ้งน้าเนี่ยสัตว์พป่นยังไงนี่ของมอลอนนี่มอเรนใส่เก่งกโกมูด้วยพ่นเลยปลาใหญ่ก็ได้ปลานั่นก็ได้เนาะ Ana untuk ngitu. Lek men lihat tu men tu. Ancok, encok lon, loncok lor lemar. Dunaduan. Tah tu nah. Ada. Ah, dungki ada dul lon. Tra. เบง ni. Lah, bol ngi. Nah, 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 ni nah. เบง ni. Si mumur morot sapadah ni si mumur man. Pi undai atah tu ngi. Atah tu ngi loh. ngan mo jump. ใช่อาไม่ใช่รถเหรไม่ช่ไปเลอเอาเอาเอาเฮ้ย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 อาเนเยเยนี่จตาตักี้ยวดนเชียนโอ้ผลงานก็ได้เท่านี้เลยพี่น้องบายเนาะอ้าวโอ้มอนันมาแต่สอีก โกล่ซูฟนก่นพี่นนมอนนอเจ้าเม่นีงนเป็นไหมี้เหเลจุนอ่โอ้องมอนี่บ่ได้ผ่นบ่มีนอซูนผ่อนซูนเลยดูไหมล่ะต้นแก่เป็ยนอลองือภาพธรรมศาติพี่น้องเลยสวยสดงดงามเลยเนาะนี่ นี่พี่น้องอันนี้มันเป็นเป็นวังเนาะพี่น้องเนาะนําบ่อนี้เนาะมันเป็นว่าปลากะลายพี่น้องเอ้ยได้เต็มคุเต็มสอบเนาะปลาปลาตัวนี้คั่นว่าเอาหมดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่สามารถเอาหมดเพราะว่านํามันลึกมันลึกแงพี่น้องอยู่ในนี่นี่บ่สามารถเอาดอกเพราะว่ามันลึกแงพี่น้องกะอันนี้มันคัวเนาะบ่าทางบ้านาสิเียนเป็นทางนี้พี่น้องนี่เห็นบ่หลังคาเฮือนบ่อันนี้เนาะ ทางนี้แหละแต่ว่าแม่นลังคาเฮือนไวสิเตียนเลยเป็นของเขาเล้วแต่ว่าจะขึ้นทางนี้พี่น้องนี่เด็กๆเด็กน้อยเขาเอ้าใไปจบคลิปตอนนี้ละคลิปนี้เนาะอ่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วเนาะก็ขอขอบใจนะอ่าบายๆนะบายบายนะบายๆเอฟซีนะเอออ่าจบตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ย